อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัมมาบะดุ ฟะกอดกาลอัลลอฮุตะอาลา กาลร็อบบิชเราะห์ลีศดรี วะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องมุสลิมที่เคารพรักทั้งหลาย ตลอดจนถึงท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพรัก อัลฮัมดุลิลลาห์ นะเราหลังจากที่เราละหมาดมักริบเสร็จแล้ว และก็ละหมาด นะซุบฮ์เสร็จแล้วเราก็จะมีการตะดอกกิตาบ นะคือเพียงเวลาสิบ สิบนาทีหรือว่าสิบหรือว่ายี่สิบนาที หรือว่าเลือกกว่านั้นก็แล้วแต่เรื่องนะ แต่ว่าเรื่องก็มันมีความสัมพันธ์ยาวๆเราก็ จะต้องพูดไปมากสักนิด นะทีเราก็จะเอาหนังสือมามาอ่านกัน และเราจะก็จะไม่มีการพูดอะไรมากก็พูดเกี่ยวกับ สิ่งที่เราเอามาจาก หนังสือโดยตรง นะโดยการที่เราพยายามที่จะแปลให้รวดที่สุดนะที่จะรวดได้ นะหนังสือว่าเป็นเพื่อกับพนัน ทีนี้ในวันนี้ก็จะเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ นะหน้าที่เก้าสิบเก้าหนังสือดุรตุนนาซีฮีนนะครับ นะเกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้นทีนี้เรามาเลย กอลฮาติมอัลอัส อัสมี ทีนี้ท่านฮาติมอัลอัสมี นะชื่อฮาติมนะแกนะชื่อฮาติม ได้ทรงกล่าว แกบอกว่าอัตตะวักกุลอะลาอัรบะติเอาจุฮิน การตะวักกัลนั้น อยู่อยู่บนสี่ประสี่ประเภทด้วยกันสี่วะญะ สี่หนทาง นะการตะวักกัลนี่คือหมายถึงว่าการมอบหมาย ทีนี้ว่าไม่ยะตะวักกัลอะลัลลอฮ์วะฮุวะริซกุฮู นะใครก็ตามที่มีการมอบหมายแด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั่นคือเขาก็จะได้ริสกี นะริสกีก็จะได้แล้วเพราะอะไรเขามอบหมายกับอัลลอฮ์ล่ะทีนี้เรามาเลย ทีนี้อาฮาติมอัลอัสนะมีนี่แกว่าเป็นพรือ อัตตะวักกุลอะลาอัรบะติเอาจุฮินทีนี้การตะวักกัลนั้นมีอยู่สี่ วะญะด้วยกันมีสี่หนทางด้วยกัน ตะวักกุลอะลัลคอลกีหนึ่งตะวักกัลบนมัคลุ นะตะวะกันบนบรรดามัคลุของอัลลอฮฺตะอาลา นะตะวะกันกับปนูตะวะกันปนี้จะไม่ละบนมัคลุของตุฮันนะกับคนนั้นคนนี้ก็ว่าไป นะส่วนมากคือปนั้นเลยเราเนี่ยตะวะกันกับใครล่ะกับสามีของตัวเอง ตะวะกันกับอะไรภรรยาแต่ว่ากับเพื่อนเพื่อนอะไรปนั้นแล้วก็เรียกว่าตะวะกันอัลลคอลกีก็เรียก นะ วะตะวะกันอัลลมาลีแล้วก็ประการที่สองก็คือตะวะกันบนทรัพย์สินเงินทองนะตามได้ที่นะฉันมีตังมากกว่านี้ไม่พลือมึงนะปนั้นเลยทรัพย์สินเงินทองมากนั่น วะตะวะกันอัลลนัฟซีแล้วก็ตะวะกันบนตัวเอง นะ วะตะวะกันอัลลร็อบบีแล้วก็มีการตะวะกันบนตุฮัน นะบนพระเจ้า แต่ในการตะวะกันแต่ละแต่ละอย่างนี้นั้นมันก็มีข้อดีของมันเนาะทีนี้เรามาแล ดีเป็นพรื บางคนเนี่ยเออตะวะกันกับอะไรล่ะกับ นะกับมักลุของตุฮัน กับทรัพย์สินกับตัวเองแล้วก็ตะวะกันบนตุฮัน บัลมุตะวักกิลูอะลัลคอลกี ดังนั้นคนที่ตะวะกันบนบนมักลุนั่น นะมักลุของตุฮันเลยฮะ นะคือมักลุของตุฮันก็จับได้ที่ว่ามายากูลูมันก็ว่า มาดามาปุลาเนนตราบใดที่มีนายนั้น นะปุลาเด่นคือมีนายนั้น นายนี้ นะตราบใดที่ว่าฉันนี่ยังมีนายนั้นคือไม่ปรืออ่าปนั้นแหละ คือการตะวะกันแบบนั้นปาลาฮุม นะ ปาลาปาลาฮัมมาลี ทีฉันก็มาถึงว่าจะไม่มีอะไรละไม่มีความเป็นทุกข์อะไร คือใบเม็ด นั่นใบเม็ดมันว่าอันนี้คือใบเม็ดเลยแต่ว่ามีคนคนนั้น นะนี่คือแสดงว่าเรานี่ตะวะกันพนันไม่แหละโอ้ตะวันพนันแหละเพื่อห้าผู้แทนเป็นตัวปนูปนี้เพื่อต้องการที่จะให้เขาช่วยเหลือเราใช่ไหมล่ะอ่าพนันแหละนะวันนี้คือเราไปตอนนี้นะคือเขา สั้นห้ากับผู้แทนแต่แน่สั้นห้าผู้แทนตรงนั้นนะเออนี่แหละคือการตะวะกันบนอะไรบนคอลกีก็เรียก วัลมุตะวักกิมุตะวักกิลูอาลัลมาลีแล้วก็คนที่ตะวะกันอาลัลมาลีบนทรัพย์สินเงินทอง นะยะกูลูมันว่า มาดามามาลี นะ กะซีรอนฟะลายะดุรุนีชัยอุน ตราบใดที่ว่าฉันมีทรัพย์สินอันมากมาย เป็นร้อยร้อยล้านเป็นพันพันล้านมีเท่านู้นมีเท่านี้ตราบใดที่ฉันยังมีตังยังมากมากกว่านี้นั้นปลายาดุรุนีชัยอุน ดังนั้นไม่มีอะไรที่จะมาทำ ทำอะไรให้กับฉันได้และมี นะคือมันต้องทำอะไรฉันไม่ได้ปนุปนี้นั่นแหละคือการตะวะกันของคนอะไรของคน ตะวะกันบุญมาลีก็เรียกนะบุญทรัพย์สินเงินทองเราปนั้นไม่เวอร์ ถ้ามีปนั้นแล้วก็ระวังให้ดีและพี่น้องเออ นะคือมาถึงตางนี้คือหมดไม่เวอร์หมดมากันเลยเนาะนะ อัลอิลมุค็อยรุมมินัลมัลนะใครว่าก็ไม่รู้เลยนะ ก็มาถึงทรัพย์สิน วิชาความรู้นั้นดีกว่าทรัพย์แบบนั้นเลย วัลมุตะวักกิลิมุตะวักกิลูกิลู อะลันนัฟซี แล้วก็คนที่ตะวักกัลบนบนตัวเอง ยะกูลูมาดามาญาซะดีซะฮีฮัน ตราบใดที่ร่างกายของฉันนี้ นะบายตัวแข็งแรง นะบายตัวก็มาถึงแข็งแรง นะคือบายเม็ด ฟาลายังกุซูมาตาชัย นะดังนั้นคือมาถึงไม่มีการปกครองอะไร เวลาจะทำอะไรคือมาถึงเม็ด ใบเม็ด นะปนุปนีพออะไรละเออร่างกายแข็งแรง นั่นแหละคือขึ้นย่อไม่ละเอียดเลยเนาะอันนั้นคือปนั้นแหละ ทีนี้ปะฮาซิฮิสลาสตุตะวักกุลอะลัลญาฮิลีน ทีนี้การตะวักกัลนะสร้างประการที่ว่านี้นั่น นะการตะวักกัลทั้งสามประการนี้จะเป็นการตะวักกัลบนอะไรล่ะ นะ บนมักโล นะบนบรรดาคนนั้นคนนี้คนนู้น แล้วก็ตะวักกัลบนบรรดาบนทรัพย์สินเงินทอง และตะวักกัลบนตัวเอง ทีนี้การตะวักกัลทั้งสามอย่างนี้ตะวักกุลญาฮิลีนเป็นการตะวักกัลของบรรดาคนที่ญาฮิลไปเลย นะเป็นคนที่แรกเป็นคนที่ว่าไม่ไม่นั่นนะไม่รู้จริงเนี่ยญาฮิลีนก็ได้ญาฮิลีน นะคนญาฮิลก็ได้ รอจุลุนลายดรี วะลายดรีอันนะฮูลายดรีผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนที่ญาฮิลเป็นคนที่ไม่รู้และเขายังไม่รู้ว่าเขานั้นไม่รู้ นะเขาไม่รู้เนาะไม่รู้ป้าว่าญาฮิลุนแสดงว่าคนนั้นเป็นคนญาฮิลเป็นคนที่ไม่รู้นะฟารบูดูฮูดังนั้นสุจาจงห่างไกลเสียแล้วแสดงว่าเรานี้ จะอย่าตะวักกันบนอะไรบนมักโลอย่าตะวักกันบนทรัพย์สินเงินทองอย่าตะวักกันบนตัวเองแต่เราตะวักกันกับอันนั้นแสดงว่าเรานี้เป็นคนอะไร ญาฮิลีน เป็นคนที่อะไรล่ะเป็นคนที่ญาฮิลนะญาฮิลนักสักฮินะ วัลมุตะวักกิลูอะลาอะลาร็อบบีทีนี้การตะวักกัลนะคนที่ตะวักกัลกับบนตุฮัน ยะกูลูเขาบอกว่าลา ลาอาบาลีอัสบะตุกอนียันอัมปะกีรอน เขาบอกว่าฉันไม่ ไม่ได้ล่ะ นะไม่ยุ่ง กับอะไรอะไร ไม่ยุ่งไม่ไม่ยุ่งกับอะไรสักสิ่ง นะเวลาฉันหัวเช้าเช้านี้ฉันรวยก็ไม่ หรือว่าจนก็ไม่นะก็มาถึงปัจจุบันนี้คือแสดงว่าฉันไม่ไม่สนใจ Tidak peduli นะ tidak aku peduli คือฉันไม่สนใจ นะว่าตอนเช้าเช้าฉันจะรวยหรือว่าฉันจะจน นี่คือการตะวะกันปะอินนะปะอินนะมาอีร็อบบีแต่จริง นะแต่จริงพระเจ้าของฉันนะอยู่พร้อมกับฉันเสมอ นะตุฮันอยู่พร้อมกับฉันเสมอ นะวายัมซิกุนีไกปะชาอาที่นี่คือหมายถึงว่านะเขาก็ได้อยู่พร้อมกับฉัน ที่อย่างไรก็ตามที่แกต้องการ อันนี้แหละคือตุฮันก็หมายถึงแกให้การช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานี่เลยพี่น้องเออเราจะต้องตะวักกัลกับอัลลอฮฺตะอาลาโดยที่ว่าอินนัลลอฮะมะอัสซอบิรีนแต่ที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่พร้อมกับบรรดาผู้ที่อดทนเสมอเลย นะอดทนเสมอเลยใครก็ตามที่อดทนนู้นอดทนนี่คืออัลลอฮฺตะอาลาแกรู้แกเห็นอยู่ไม่ใช่ทีนี้เรามาเลย กล่าวอัลลอฮฺตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวว่ากุลูมินริซกีมิรร็อบบิกุมวัชกุลูละฮู สุเจ้าจงกินจากริซกีของพระเจ้าของสุเจ้า นะสุเจ้าจงกิน จากริซกีจากพระเจ้าของสุเจ้านั่นกินเลย นะกินแต่กิน นะคือริซกีของอัลลอฮฺตะอาลาได้อะไรละได้โปรยบนหน้าแผ่นดินตั้งแต่หัวเช้าจนถึงค่ำตั้งแต่หัวค่ำจนถึงอะไรละถึงหัวเช้าอยู่ปนั้นแหละ นะสุเจ้าจงกินจากริซกีของพระเจ้าจากพระเจ้าจากพระเจ้าของสุเจ้านั้นวัชกูรูละฮูและสุเจ้าจงสุโกรกับอัลลอฮฺตะอาลาเสียกัน นะสุโกรอัลฮัมดุลิลลาห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้ฉันได้กินริซกีของแก อันนี้เลยคือเป็นสิ่งที่เราจะต้องได้ละตะวักกัลอัลลอฮ์และเนาะนะอะไรอะไรคือตะวักกัลบอกว่าเออยาอัลลอฮ์ยาตุฮันเออคือปันเพื่อเพื่อเกิดวันนี้ให้ได้สักร้อยตะอัลฮัมดุลิลลาห์พอได้แล้วใช่ไหมพอได้อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกร ทีนี้การขอดุอาที่ดีที่สุดก็คือการกล่าวอัลฮัมดุลิลลาห์ นั่นแหละแต่การอัลฮัมดุลิลลาห์นี่เป็นการชุกรบรดาในที่ของอัลลอฮ์ตะอาลาและก็อัลฮัมดุลิลลาห์แล้วก็ถ้าเรามีความสามารถที่จะทำรู้ละสุญูดสุโกรสักทีนึง หรือว่ามายังสุโกรสักช่องรอกะอัตนึงข้าพเจ้ามายังสุโกรช่องรอกะอัตเป็นสุนัตลิลลาฮิตะอาลา แล้วก็อ่านปาฏิหาริย์เสร็จแล้วก็อ่านกุนยาก็ได้หรืออ่านสุเราะห์อะไรก็ได้ที่เราจะอ่าน แล้วก็ บอกว่าการรอกะอัตที่สองก็ปาฏิหาริย์เสร็จแล้วก็อ่านกุลฮุวัลลอฮ์นะคือเป็นการสุโกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาแก่ให้เราเลย อันนี้คือเป็นสิ่งที่นั่นแหละ ทีนี้ว่าฮะกีกะตุชุกรี เบนี้ข้อข้อเท็จจริงของคำว่าชุกรนั้นฮะกีกะของการขอบคุณอัลลอฮ์ตะอาลาในบทพูดอัลลาตัสตะติอูบินิอ์มะติลลาอะลามะซียะติฮิโอ้ แท้จริงคือมาถึงสู่ใจอยากขอความช่วยเหลือกับเนียมัตของอัลลอฮ์ตะอาลานั้น นะกับเนียมัตนู้นเนียมัตนี้ในการทำข้อมอเสียดโอ้ได้เนียมัตเลยคือมาถึงว่าแค่รถรถใบใบเนียมัตไม่เวอคือมาแค่รถไปไหนละเวอไปในที่ที่ว่าในที่ที่ไม่ช่วยไม่ห้าม นะในที่ที่อัลลอฮ์ตะอาลาห้ามตรงนั้นเลยไปไปนั้นเลยไม่ใช่ นะเราก็มาถึงขับรถดีๆช่วยช่วยห้ามห้ามไปสู่เรา นะคือมาถึงขับรถเก๋งไปสู่เรานะคือมาถึงเกรถบนวัวไปสู่เราแบบนั้นแหละไม่ใช่อันนี้คือปนั้นไม่ใช่ว่าไปที่ว่าสถานที่ นะรื่นเริงนะเกิดแต่ความลุกๆกันนั้นไม่ใช่ปานนั้นนะคืออะลามะซียะติฮีนั่นไม่เอา นะ วะอันตัสตะมิลากุลอุดวินฟีมาคอละกะฮูมินัตตออะตีและก็เธอนั้นจะต้องเอา เอาไปใช้ ในทุกๆอวัยวะของเธอนั้น ในอวัยวะแต่ให้เธอนั้นเอาไปใช้ในทุกๆอวัยวะของเธอนั้น นะจะได้ตาเออ มูกเออ ปากเออหรือว่าหูเอออะไรต่างหมดนะนาตีอะไรต่างๆต่างหมดนั้นเอาไปใช้เป็นปื้อเลย พี่มาคอละกอลหูปิดตออาตีคือในบรรดาสิ่งที่เขาได้ทำให้กับให้กับเรานั้นให้กับเขานั้นจากการตออาต คือใช้ในเรื่องการตออาตคือแร่แหล่หนังสือผู้ก็ฟังก็ก็ตาดอกกิตา นะเกิดมาถึงว่านะ อะไรเลยแหละนะมือก็มาถึงว่าจะจับหนังสือมาอ่าน แล้วก็ตีนก็มาถึงว่าไปในสถานที่อะไรที่ไปสู่เรา นะไปรับพนันเลย อันนั้นคือเป็นเรื่องของการตออาต วะตะซูรุจาวารีมินัสซับอะตีมินัลมุฮรอมาติวัลมุกรูฮาต และก็จะต้องรักษา บรรดาอวัยวะทั้งเจ็ดโอ้จะต้องรักษาจะต้องระวังรักษาอวัยวะทั้งเจ็ดนั้นจากบรรดาสิ่งที่ฮารามทั้งหลายโอ้อย่าไปนั่นรักษาคืออย่าไปทำ อย่าไปทำของที่ฮารามนะมือก็ไม่อย่าไปอย่าไปจับอะไรของที่วันนั้นของที่ฮารามไม่เอาวัลมักรูฮาตแล้วก็ของที่ก็มักรูฮ์ก็ไม่เอา นะของฮารามก็เราไม่เอานะทีนี้ของในที่ฮารามนั้นนะเราอย่าไปตามของที่ฮารามนั้นอินนันฮาลาลาบัยยินุนวะอินนันฮารามะบัยยินุน ที่จริงของที่ฮาลาลนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกชัด แล้วก็ของที่ฮารามก็อัลลอฮฺตะอาลาบอกชัด ทีนี้ของที่ว่าระหว่างทั้งสองนั้นคือของชุบฮาตนั้นคืออ๋อมันมีเหมือนกันนะแต่นี่ไม่มันเปลือบอกไปถูกอันนั้นก็เรียกของชุบฮาต ลิตาละก็อันกะอับวาญะฮันนัมนะซับอะ ที่ใครก็ตามที่ว่าอะไรล่ะ นะ คือมาถึงรักษาอวัยวะทั้งเจ็ดของเขานั้นแน่นอนอัลลอฮฺตะอาลาก็จะปิด นะให้กับเธอนั้น นะคือมาถึงจะปิดประตูให้กับเธอนั้นอะไรล่ะอับวาบะญะฮันนัมซับอะ ซับอะตีคืออัลลอฮฺตะอาลาจะปิดบรรดาประตูญะฮันนัมทั้งเจ็ดนั้นก็ให้กับเราเลยพอได้ละอวัยวะของเรานั้นเจ็ด นะคือหมายถึงว่านรกก็เจ็ดปิดเหมือนกัน ดาตดารกาตีคือหมายถึงว่าเป็น ที่อยู่ข้างหลังสุด ของไฟนรกเนาะนะนรกของเราสุดตรงนั้นคือเราจะต้องเร่ระวังและพี่น้องเออนรกเราไม่เอาร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะห์อันนั้นเราเอาเลยวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะห์วะกินาอาซาบันนา นะโอ้พระเจ้าของเราเราขอให้ดุนยาก็เรานี้ให้มีความสุขมีความสบายฮะซะนะห์ตัวนั้นคือสบายเลยความสุขความสบายให้รวยอย่างยังก็ว่าไปเลย วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะห์และก็ในโลกอาคิเราะห์ก็เหมือนกันให้ฮะซะนะห์เหมือนกัน วะกินาอาซาบันนัรและก็ให้เรานั้นพ้นจากไฟนรกของอัลเลาะห์ตะอาลาเถิดนี่เป็นสิ่งที่เราขอเราอย่าไปเอาอวัยวะของเราทั้งหมดนั้นไปทำของที่ฮารามและไปทำของมักรุฮกันพี่น้องเอ้ย นะของมักรุฮนี่คือของที่เขาใช้ให้ให้ละทิ้งโดยไม่บังคับนั่นก็มักรุฮ นะ ในของฮารามนี่คือของที่ว่าเขาจะก็ห้ามนะไม่จะใช้นะก็มักรุฮก็มันเป็นข้อที่ว่าเขาห้ามนะโดยไม่บังคับ นะแปลผิดไปนะ ข้อมักรุฮก็หมายถึงข้อที่เขาห้ามโดยที่ไม่บังคับ นะแต่ใครทำก็ถือว่าไม่บาป แต่ใครทิ้งนั้นถือว่าได้บุญ นั่นคือของมักรุฮ แต่นี่ข้อที่ฮารามมันคืออะไรข้อที่เขาห้าม นะห้ามโดยเด็ดขาดใครทำก็ถือว่าบาป นะใครทำก็บาปแล้วก็ใครละทิ้งคือได้บุญอันนี้แสดงว่าเราจะต้องได้ละห่างไกลอวัยวะของเราทั้งหมดจากบรรดาสิ่งที่ฮารามและก็สิ่งที่มักรุฮ นะ เพื่อได้ประการที่ให้เรานั้นพ้นจากไฟนรกวะกีนาอาซาบันนาร์และก็ให้เรานั้นไปให้พ้นจากไฟนรกของอัลเลาะห์ตะอาลาและพี่น้องเอ้ย ไปตาตาดาดามัด ฮะพี่มาคอลักตะละฮูมินัลอิบาดะตวะตออะตี ในเมื่อเขานั้นมีการเอาไปใช้ตรงนั้น นะในบรรดาสิ่งที่ว่านะ เธอนั้นทำให้กับมันนะคอลักนะคอลักตะละฮู นะคือเธอนั้นได้ทำให้กับมัน นะตรงนั้นอะไรล่ะจากอิบาดะห์ อิบาดะห์คือมาเรื่อยพอถึงเวลามายังหามายัง พอถึงเวลามายังเสร็จแล้วก็อ่านกุรอาน อ่านกุรอานวันละได้ละหนึ่งโยหนึ่งโยคือมาถึงสามสิบวันก็สามสิบโย นะปนั้นแหละอ่านปนั้นแหละอยู่อยู่ปนั้นโยโยวัตโตอาตีแล้วก็มีการตัวอ่านบิคุดูริรออีสแล้วก็ไปนะไปห้ากับบรรดาผู้นำผู้นำมั่งเลยฮะ นะคุดูริรออีสนะเราเอกคือมาถึงผู้นำเลย ผู้นำก็เรานะคือมาถึงว่าใครละโวอิหม่ามก็เตบบิลานเอานั่นแหละจะต้องไปหาเขามั่งอัสสลามุอะลัยกุมเอาอะไรไปฝากมั่งแล้วนะปนุปนี้แกจะได้บาใจ ว่าว่ามุตบะตุลกอลบีคือมาถึงนั่นแหละเป็นมุตกอ เป็นก้อนเข้าหัวใจ นะบินอิคลาซีด้วยการที่ว่าใจอิคลาสต่ออัลลอฮฺตะอาลามุคลิซีนะละฮุดดีน นะคือเขาทำอะไรล่ะทำมุตกอกอลบีนั่นคือมาถึงก้อนของหัวใจนั่นอิซาซอลาฮัตซอลาฮัลญะซะดุกุลลุวะอิซาฟาซะดัตฟาซะดัลญะซะดุกุลลุอะลาวะฮิยัลกอลบุ ซอลูฮาใช่ไหม ในเมื่อว่าสิ่งนั้นดีมันก็ดีหมด ในเมื่อสิ่งนั้นมันไม่ดีคือมาถึงไม่ดีหมด อาลาจงทราบว่าแต่ว่าสิ่งนั้นก็คืออัลกอลบูหัวใจ นะอัลกอลบูคือหัวใจภายนั้นเลยพี่น้องเออทีนี้เราจะต้องทำเพื่อรักษาให้ดีนะหัวใจของเรานั้นหัวใจนี่แหละทำเพจอยู่นั่นหัวใจนี่แหละคือมาถึงทำให้ดีแต่ว่าต้องการดีก็ดีหมดเลยพี่น้อง บินอิคลาซีคือมาถึงว่า ด้วยใจอิคลาสด้วยใจบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟุติฮัตละกะอับวาบันญันนะติซะมานียะห์แน่นอนเขาฟุติฮัตละกะแน่นอนเขาก็จะเปิดให้กับคนคนนั้นนั้นไล่ไล่ประตูสวรรค์ทั้งแปด นะสวรรค์นั้นแปดนะแต่นรกนั้นเจ็ด นะจำไว้ดีนะสวรรค์นั้นแปดนะนะนี่คือมันถึงจากหลักฐานหนังสือเล่มนี้เลย ที่เมื่อเป็นปันนี้แล้วนะเราก็อัลฮัมดุลิลลาห์คือเราได้เรียนรู้แต่หากเราไม่เรียนเราก็ไม่รู้พี่น้องเออแต่หากเราต้องการที่จะให้นั้นแล้วเราก็เรียนให้ประจำให้อิสติกอมะอิสตากิมกามาอุบิรตะนะสู้เจ้าจงอะไรล่ะ จงทำให้เป็นประจำในสิ่งที่เขาใช้ นะ ทำให้เป็นประจำในสิ่งที่เขาใช้นั่น ทีนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของริสกีนี้ว่าเป็นพืชแหละ วะมามินดาบะตินฟิลอัรฎิอิลลาอะลัลลอฮิริซกุฮา นะมีกล่าวในซูเราะตุลฮูด นะบอกว่า ไม่มีจากบรรดาสารสัตว์ต่างหลายที่อยู่บนหน้าแผ่นดิน จะเป็นอะไรดาบะห์ทั้งหมดทุกสัตว์ต่างเพศนั่นแหละ จะเป็นสัตว์ใหญ่ๆหรือว่าสัตว์เล็กๆนะที่ใหญ่ว่าเพื่อนที่อยู่บนดุนยานี่ก็คือแร่จาง จางนี่ใหญ่กว่าเพื่อนเลยแหละ ที่เราเห็นเห็นจาง แต่นี่ที่เล็กว่าเพื่อนไม่รวยเลยนะแต่ไม่เห็นกับตากับยังเหมือนกันก็เรียกอะไรจะรู้นะว่าจะรู้เลย ทีนี้ไม่มีจากบรรดาสารสัตว์ต่างๆที่อยู่บนหน้าแผ่นดินของตุฮันนั้นอิลลาอาลัลลอฮ์เว้นแต่บนอัลลอฮ์ตะอาลานั้นริสกุฮา นะแกเป็นผู้ที่ให้ริสกีให้กับมัน คืออัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่ประทานริสกีให้กับมัน นั่นแหละคือแสดงว่าอัลลอฮ์ตะอาลาให้ทั้งเพศเลยอะไรล่ะ นะวะซาอูฮาวะมาอาชิฮา คือหมายถึงว่าเวลาอะไรล่ะเวลานะเช้าเช้าของสุเจ้านั้น นะก็เป็นอาหารการกินของสุเจ้าโอ้มาบริกรรมการนั่นโอ้วะซาอูฮาคือให้อาหารการกิน แล้วก็ให้เป็นให้อยู่อาศัยวะมาอาชิฮา ยะตะกัฟฟะละอียาฮูตะฟัดดุลันวะเราะห์มะตันคือหมายถึงอัลลอฮฺตะอาลานั้น นะประกันให้กับเขา นะประกันว่าคนใครก็ตามที่เกิดมาแล้วนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกว่าเพื่อละ นะในเมื่อคนเรานั้นอยู่ในครรภ์ของมารดานั้น ในเมื่อว่า นะอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้อยู่ในครรภ์ของมารดานั้น อยู่ในพุงของมารดานั้นสี่สิบวันเป็นก้อนเลือด นะก็หมายถึงเป็นน้ำอสุจินะอสุจิก้อนอยู่สี่สิบวันอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้เปลี่ยนเป็นอะไรเป็นก้อนเลือด นะพอสี่สิบวันต่อมาก็เป็นก้อนเนื้อพอสี่สิบวันต่อมาก็เป็นอะไรเวอร์คือเป็นรูปร่างหน้าตามีเรียบร้อยเป็นแบบนี้แหละพอครบสี่เดือนพอดี พอครบสี่เดือนนะอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้มีคำสั่งกับญิบรีลโอ้ญิบรีลเอา นะวิญญาณของมันไปใช้ นะไปใช้แล้วก็เขียนให้กันให้กับเด็กคนนั้นนะเพื่อสี่ประการหนึ่ง เขียนถึง ริสกีของมัน นะริสกีนี่ก็หมายถึงว่าบายานุริสกีคือริสกีของมันเขียนไว้แล้ว นะริสกีก็เขียนไว้หมดแล้วพี่น้องเออนะริสกีของคนตั้งแต่ไหนละต่อสองอายุไขของมัน นะอายุแต่แต่ได้ก็หมายถึงเขียนหมดแล้วริสกีตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันสุดท้าย นะเขียนไว้หมดแล้วนะทีนี้เราเป็นห่วงอะไรล่ะตรงนั้นมาไม่ต้องเป็นห่วงเลยพี่น้องเออ นะพออะไรล่ะพอก็เขียนไว้หมดแล้วนะริสกีก็เราเออจะเป็นอายุก็เราเออนะตายเมื่อใดนั่นคือ ก็เขียนไว้หมดแล้ว และประการที่สามก็คือมาถึงว่าความดี นะความดีของเรานั้นก็เขียนเหมือนกันบรรหาสนาก็มาถึงความดีและก็บรรดาความชั่วก็เขียนหมดนี่คือเป็น นะสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้ทำริสกีให้แก่เขาทั้งหมดเลย ทีนี้เราเป็นห่วงอะไรล่ะตรงนั้นเออพันพูดสักทีเรานี่จนเลยเหตุอาจจะนั่งบนอยู่แล้ว ที่จะที่ว่าจนเราเหตุนั้นเพราะอะไรล่ะเพราะเรานั้นคือขี้คลานนั่นแหละ ว่าอาตัยนาฮุมินกุลลิชัยอินซาบะบัน อัลลอฮฺตะอาลาแกนำทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคือมีสาเหตุของมัน สาเหตุที่เราจนเพราะเราขี้คลาน สาเหตุที่เราไม่รวยสักทีเพราะเรานั้นสุรุ่ยสุร่ายมากเกินไป ลาตุบัซซิรอินนัลมุบัซซิรีนะอิควานัชชยาตีน นะสุจาอย่าสุรุ่ยสุร่ายมากนะอย่าโลนมากแต่จริงการที่ว่าสุรุ่ยสุร่ายมากมากนั้นนะใจโลนมากมากนะนะมาถึงว่าห้าตั้งได้วันละร้อยวันละร้อยแต่ใจเป็นสองร้อยสามร้อยจนไม่ที่นั้นจนเลยพี่น้องเออ แต่จริงการที่ว่าสุรุ่ยสุร่ายมากมากนั่นคือเป็นปลื้อละ นะเป็น นะหนทางของชัยฏานมันร้ายก็ดู โคตวาติชายาตีนดู ดินันมุบัซรีนะอิควานัชชายาตีน นะคือมาถึงเป็นแนวทางของชัยฏานทีนี้เราก็อย่าไปใช้แต่ตรงนั้นนั้นอย่าใจลุ่นเร่งนะ วะยะลุมุสตะกรฮาวะมุสตอดิอาฮะแล้วก็อัลลอฮฺตะอาลานะแกเป็นผู้ที่รู้ นะว่าเออเรานี่จะอยู่ที่ไหน นะอยู่แค่ไหนนะตอนนี้คือเราอยู่แค่นี้เลยเออมาถึงต่อไปข้างหน้าเออปัดปลื้อเวอร์ นะอยู่แค่ไหนอยู่อยู่เอาไปอยู่กับอะไรแล้วกระบี่แล้วเอาอยู่รู้เอาไปอยู่สงขลาแล้วนะอยู่ปนูเลยคืออัลลอฮฺตะอาลาแกรู้ไหมเลยรู้วะมุสตอดิอาฮะแล้วก็ แต่สถานที่ว่าจะกลับไปหาคือกลับไปตรงไหนอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน นั่นคือปนั้นแหละแต่จริงเราเป็นสิทธิของอัลลอฮฺตะอาลาและเราจะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลานั่นแหละพี่น้องเออ อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนทีนี้เราก็ไม่กลัวนะนึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาให้มากๆวะซกุรุลลอฮะกะซีรอนสุจาจงซิกรต่ออัลลอฮฺตะอาลาให้มากให้มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺตะอาลาให้มาก มาพูดละนะ วะซกุรุลลอฮะกิยามันให้ซิกรต่ออัลลอฮฺตะอาลาในขณะที่สุจานั้นอะไรล่ะมายืน นะยืนก็มาถึงซิกรวะกูดันและก็ในขณะที่สุจานั้นนางก็ซิกร เอามุตตะจิอันในขณะที่สุจานั้นอะไรล่ะ นอนซิกเกตต่ออัลลอฮฺตะอาลานั่นคือถ้าใครก็ตามที่ทำปนั้นไปเพื่อแล้วเขาก็จะได้บุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นค่าตอบแทน กุลลุนฟีกิตาบินมุบีนทั้งหมดนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงกล่าวในอัลกุรอานทั้งเพและพี่น้องเอออันนี้แหละคือแน่นอน นะกุลลุนฟีกิตาบินมุบีนคือมาถึงในกิตาบที่มุบีน อันนี้คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ได้เรียนรู้ให้มาก นะคือแต่ในอะไรกิตาบวิมัสกูรุนฟีลอฮิลมะฮูซคือทั้งหมดนั่นคืออัลลอฮฺตะอาลาได้บันทึกเอาไว้ นะในโลหิลมะฮูซโลกใครละ นะ ทำตรงนั้นนั่นคือโรงนะกอลัมน์นั่นแหละนะคือโลหิลมะฮูซเขียนตรงนู้นเขียนไปหมดเลยคือที่เป็นปลื้มแบบนี้อย่างไรที่มาเป็นแบบนั้นแล้วนะเราก็ เรียนรู้ให้เข้าใจและให้รู้เรื่องในเมื่อเราเรียนรู้แล้วอัลฮัมดุลิลลาห์อะไรทั้งหมดนั่นคือเป็นสิ่งที่ดีพี่น้องเนาะแต่นี่เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ฝากไว้ไปตามนี้ก็บบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์